พาคุณผู้ชมไปดูประมวลภาพในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหน่อยค่ะ กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณซาบีดาไทยเศรษฐ์นะคะ ซึ่งท่านเองเนี่ยได้มีการไป เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะคะ โดยที่คุณซาบีดาค่ะได้ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะคะ เนื่องในทางพระองค์ท่านเนี่ยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์รอบเยาวชนเรื่อง The Nutcracker
อืม
โดยคณะโอเปร่าและบัลเล่ต์แห่งเมืองซามาราในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 27 ค่ะ ก็มีประมวลภาพมาให้ดูนะคะ
อืม
แล้วก็มีเป็นคลิปมาด้วยค่ะคุณผู้ชม เป็นคลิปตอนที่คุณซาบีดาไปเฝ้ารับเสด็จนะคะ
ค่ะ
นี่
เป็นภาพบรรยากาศนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
ไม่ว่าจะบทบาทไหนนะคะก็ทำออกมาได้ดีค่ะคุณซาบีดา แฟนคลับเยอะนะตอนนี้ช่อง TikTok เยอะมาก
ใช่ค่ะ
FC คุณซาบีดาเยอะมากนะคะ
แล้ว